สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุดรธานีทีวีนะครับ ทั้ง YouTube และ Facebook นะครับแฟนเพจ Facebook นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อุดรธานีทีวีนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานีนะครับ นั่นก็คือ หนองประจักษ์ครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ สำหรับมานั่งออก รับประทานอาหารหรือมาออกกำลังกายตอนเย็นๆนะครับตอนเช้าๆก็ได้ครับมาออกกำลังกาย มีอาหารให้รับประทานครับมีสถานที่ ให้วิ่งออกกำลังกายปั่นจักรยานนะครับหรือจะ ครับนี่ก็คือบรรยากาศที่หนองประจักษ์อุดรธานีนะครับ นี่ก็เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ครับ ดูบรรยากาศครับ น้อยนะครับ แล้วก็ ให้เห็นวิวทิวทัศน์ตอนประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะครับ ฝั่งทางโน้นครับก็จะเป็นของโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะครับ ครับก็ให้ชมภาพบรรยากาศสบายๆนะครับตอนประมาณ 13:30 น.ครับ ให้ชมภาพ มุมกว้างๆนะครับของหนองประจักษ์อุดรธานีนะครับ ตอนเย็นๆครับก็จะมีประชาชนมาออกกำลังกายเต็มไปหมดนะครับ บริเวณหนองประจักษ์นะครับ ทั้งมาวิ่งออกกำลังกายทั้งมาขี่ปั่นจักรยานครับ วันนี้ก็ลมพัดเย็นสบายดีครับ อากาศก็สบายๆครับ ฝั่งถนนทางนู้นก็จะเป็นร้านค้าครับมีอาหารให้ เลือกรับประทานมากมายนะครับ ต่อไปจากฝั่งทางโน้นใกล้กับสัมภากรก็จะเป็น ร้านนวดครับ วันหยุดครับวันเสาร์ก็ สบายๆนะครับท่านใดอยากมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ที่หนองประจักษ์อุดรธานีก็เรียนเชิญนะครับ มาวิ่งออกกำลังกายตอนเย็นๆนะครับ เสร็จแล้วก็รับประทานอาหารนะครับ มีให้เลือก หลากหลายมากมายครับ ก็เรียนเชิญนะครับท่านใดที่ อยากพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ก็เชิญที่หนองประจักษ์ จังหวัดอุดรธานีนะครับ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ มี อาหารมีที่ออกกำลังกายนะครับ มานั่งเล่นสบายๆก็ได้นะครับ ตอนเย็นนะครับ ก็ใครที่ผ่านมาที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อุดรธานีทีวีด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ